สวัสดีค่ะ วันนี้มีโอกาสมาที่ไร่ของเราที่กาญจนบุรีนะคะ ที่อำเภอไทรโยคน้อย เรามีไร่เรามีที่อยู่สามแปลงค่ะ แปลงที่ปลูกบ้านอยู่นี้จะปลูกบ้านไว้สามหลัง อันนี้ก็เป็นหลังที่หนึ่ง แล้วก็มีอีกสองหลังในที่ดินแปลงนี้แปดสิบไร่นะคะ ติดแม่น้ำแควค่ะ หน้าบ้านของเราจะเป็นแม่น้ำแควน้อย น้ำใสไหลเย็น คุณหลานก็มายืนอยู่ใต้ต้นงิ้วค่ะ ในที่ของเราเนี่ยดูสิคะ ต้นงิ้วใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ สูงมาก มีอยู่ประมาณสิบกว่าต้นค่ะ ตอนที่เราซื้อที่มาได้ที่มา ก็มีต้นงิ้วนี้อยู่แล้วนะคะ ตอนใหม่ๆก็ยังจะพอมีหนามแหลมคม ตอนนี้หนามก็ค่อนข้างสั้นลงไปแล้วค่ะ ที่เมืองกาญใครๆเขาว่าร้อนมาก แต่สำหรับที่ของเราอยู่ริมแม่น้ำแควน้อย ถึงจะหน้าร้อนก็ยังมีลมเย็น แต่เรามาช่วงนี้เป็นฤดูหนาว เริ่มเข้าฤดูหนาว เริ่มเข้าฤดูหนาว อากาศก็สบายๆกลางวัน แต่พอกลางคืนก็จะหนาวเย็นเลยนะคะ ต้องปิดบ้านปิดหน้าต่างกันเลยทีเดียว บ้านนี้เราจะมากันแค่ปีหนึ่งไม่เกินสองครั้งค่ะ แต่เราก็จะจ้างคนไว้ดูแลไร่ ดูแลที่ เก็บกวาดใบไม้ แล้วก็
น้ำเงินก็มาค้าง
ส่วนที่
งามต้น
ดินเหลือๆ ก็จะให้
อยากได้โอ่งไม่ไหลมา
คนที่สนใจ อยากจะมาทำมาหากินเราก็จะให้เขา
แต่ต้นไม้มีไม่ต้องเอาออกก็ได้นะพี่ตุ๊ด
มาอยู่ฟรีๆ ไม่ได้คิดค่าจ้าง หรือไม่ได้คิดค่าเช่านะคะ เขาจะ เขาก็จะมาปลูก
ถ่ายรูปพี่บน
ผลไม้
พี่ต๋องไปให้น้อง
ปลูก มันกันค่ะ
ติ๊กดูหน่อย น้องติ๊กก็น้ำตาหยดมาหลายปีละ
อันนี้เป็นที่ส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะเก็บภาพทั่วๆในบางส่วนของที่ แปดสิบ ไร่ ริมแม่น้ำแควน้อยมาฝากเพื่อนๆ เราก็จะมีบ้านหลังที่เห็น แล้วก็มีอีกสองหลังนะคะ ใกล้ๆฝั่งตรงข้าม ของที่ดินแปลงนี้ฝั่งตรงข้าม แม่น้ำแควน้อย เราจะมีที่อีก ยี่สิบ ไร่ค่ะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเพราะว่า ลูกๆก็ไม่มีเวลากัน ก็ใครอยากที่รู้จัก อยากจะมาทำไร่ ตอนนี้เขาก็มาขอทำไร่มันกัน เราก็อนุญาตให้เขามาทำไร่มัน ส่วนเข้าไปข้างในอีกประมาณ ผ่านอำเภอเข้าไปอีกประมาณ สามกิโล เราก็มีที่ อีกห้าไร่ ติดแม่น้ำไทรโยคเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรอีก ก็ มีคนเขามาขอปลูกมันปลูกอะไรเราก็ให้เขาไปปลูก ดีกว่าเราทิ้งที่ไว้ให้ รกเปล่าๆนะคะ แค่ฝั่งนี้แค่ตรงบ้านสามหลังนี้เราก็ มีค่าใช้จ่ายรายเดือนสำหรับคนทำความสะอาด ดูแลบ้าน ดูแล พื้น พื้นที่ซึ่งยิ่งหน้าฝนนี่หญ้าจะยาวไว อันนี้ก็เป็นบ้านอีกมุมหนึ่งอีกส่วนหนึ่งอีกหลังหนึ่ง เป็นบ้านไม่ใหญ่ค่ะ ชั้นเดียว สบายสบาย ใครอยากจะอยู่เงียบๆ หรือเพื่อนฝูงมาอยากจะอยู่ส่วนตัว เราก็ให้มาพักได้ที่บ้านหลังนี้นะคะ ปลูกทิ้งไว้ค่ะ ส่วนข้างหลังของบ้านหลังนี้ ออกไปไกลๆอีกสัก สักนิดนึง ประมาณ ร้อยเมตรที่ ร้อยเมตรก็จะเห็นบ้าน อีกหลังหนึ่ง ซึ่งทิ้งไว้เก่า เก่ามาก เก่าเพราะว่าไม่มีใครอยู่ค่ะ แต่ครั้งนี้ได้มีเวลานะคะ บ้านหลังที่เห็นสีขาวๆนั่นนะคะ จะมีห้าห้องนอน ครั้งนี้มีโอกาสได้มาอยู่ มานอนพัก เพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็นสบาย ก็ได้มาอยู่ตั้ง ถึงประมาณห้าวันเลยนะคะ ครั้งนี้ แต่เมื่อสมัยก่อนนี้ เราจะมาที่นี่ทุกวันศุกร์ แล้วก็กลับบ้านกรุงเทพกันวันอาทิตย์ ช่วงที่ไปอยู่เยอรมันเราก็ได้ทิ้งทิ้งที่ไว้ลูกๆก็ทำงานกัน ในกรุงเทพอีกคนก็อยู่ที่เยอรมันก็เลยไม่ค่อยได้มีใครมา เวลากลับมาเมืองไทยกันเราก็จะมาที่นี่กัน อยู่ที่นี่กันสักสองสามคืน แต่เราก็มีคนช่วยดูแล สดชื่นค่ะ บนระเบียงบ้าน ทั้งชั้นล่างชั้นบน มองลงไปก็จะเห็นแม่น้ำไทรโยก ไหลใสร่มเย็น ครั้งนี้มีโอกาสมาอยู่หลายวันก็เลยมีเวลาเดินเล่นแล้วก็อากาศไม่ร้อนมาก ในช่วงนี้ ก็เลยเดินเก็บภาพเก็บวิดีโอ เก็บต้นงิ้วใหญ่ๆ มาฝากเพื่อนๆได้ชมกันนะคะอันนี้เป็นบ้านที่มีทั้งระเบียงใหญ่ทั้งข้างล่างข้างบน ซึ่งมองลงไปเห็นที่ของเราอีกที่หนึ่งฝั่งนู้นอีกยี่สิบไร่ หันหน้าเข้าหากัน แล้วก็มีแม่น้ำไทรโยคน้อยอยู่ตรงกลาง ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเที่ยวบ้านเรา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ